ครับสวัสดีครับผมวายุนะครับจาก PW Audio นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สั้นๆนะครับ ลูกค้าเพิ่นมาเพิ่มเติมชุดเก่าก็คือ เวลาเขาซื้อเครื่องเสียงนะครับ ถ้าเขาวางแผนไว้ดีๆนะครับ ลูกค้าจะบ่ได้ ถิ่มของไว้ข้างหลังนะครับ เพราะว่า กรณีคำว่าถิ่มของไว้ข้างหลังหมายถึงว่าถ้าเขาวางแผนคิดว่าอนาคตจะเพิ่มอ่ะ ก็คือคุยกันนะครับ ผมจะได้แนะนำถือบางคนเพิ่นซื้อแบบบ่คิดว่าจะได้เพิ่มจังซี่บัดพอมาเพิ่มบางอันมันต้องเอาออกเอาถิ่มบ่ได้เอาถิ่มออกหมายถึงว่าเอาวางไว้จังซี่นะแต่ถ้าวางแผนดีๆทุกอย่างที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ได้ใช้เบิดนะครับ เพราะว่าจะเป็นไมค์ปลั๊กโหลด EQ คอร์ด power ทุกอย่างได้ใส่เบิดเขามาเพิ่มไมค์ก็คือไปขับกลางจังซี่นะก็คือ ถ้าท่านใดที่สั่งซื้อเครื่องเสียงก็ถ้าบอกรายละเอียดครบเขาก็สิ แนะนำได้ถึกนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ว่าชุดเครื่องปรุงมีอย่างแน่แล้วก็นะครับสำหรับไอ้เครื่องปรุงลูกค้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นมิกเซอร์แต่ว่าบ่แม่นตัวนี้ดอกเดิมลูกค้าจะเป็น 12 แต่ว่าอันนี้เอามาลองกันซื้อเพิ่นมาอัปเกรดนะครับ จาก2x2เป็น 4x4 นะครับ นี่ ก็สิมี ในเดิมๆก็มีไมค์ลอยนะครับปลั๊กโหลดแล้วก็ EQ คอร์ด power นะครับ อันนี้เพิ่นมาเพิ่มpower ตัวหนึ่งไปขับกลางอย่างเดียวแล้วก็ครับ เป็น 4 channel สาเหตุที่เพิ่ม 4 channel ก็เพื่อ บางทีเอามอนิเตอร์ไปให้ เพิ่นฟังอยู่ใกล้ๆนะครับ ถ้ารับงานจริง ๆ ถ้าออกงานจริง ๆ คนจะหู้นะครับจำเป็นต้องใส่มอนิเตอร์ แล้วก็อันนึงก็เพื่อให้ที่ได้ใส่ horn นะครับ นี่ก็เลยเอาเป็น 4 channel ไปเลย ส่วนข้างล่างครับเบสข้างละ2นะครับ เป็น 4 คูณ 4 อันนี้เป็นตู้ที่ลูกค้ามาสั่งใหม่นะครับ ก็จะมีตู้กลาง4ใบ เพราะว่าเดิมลูกค้าสั่งไปเราจะเป็นตู้ RCF นะครับ แล้วก็จะมีตู้เบสนะครับ ตู้เบสตัวนี้เป็นโค้งรอนะครับหูจับไม้ขอบเล็กนะครับ เสร็จประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ซื้อไปแล้วสามารถเพิ่มได้นะครับ